ตอนที่ 56 ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อุศนีกล่าวออกมาว่าแต่เท่าที่ฉันสังเกตดูอีกสองสาวนั้นก็ดูจะรักนครายิ่งกว่าเธอเสียอีกสนุกกันใหญ่เลยแบบนี้นะภาราตีกล่าวตอบว่าก็สนุกดีไม่เห็นจะเป็นไรไปเลยอุศนีทำหน้าสงสัยก่อนเอ่ยว่านี่เธอรู้สึกสนุกจริงๆหรือแกล้งทำกันละเนี่ยภาราตีพยักหน้าก่อนตอบว่า สนุกจริงๆใครจะรักนคราก็ไม่เป็นไรดูๆไปแล้วทั้งสองสาวนั้นก็เป็นคนดีทั้งสองคนเลยอุศนีกล่าวว่าฉันว่าเมื่อเธอรักนคราเธอก็ควรที่จะต้องพยายามเอาชนะใจเขาให้ได้นะภาราตีสายหน้าก่อนที่จะตอบว่าแต่ฉันไม่ใช่คนตัดสินใจอุศนีกล่าวถามต่อว่า งั้นใครจะเป็นคนตัดสินใจกันล่ะภาราติกล่าวตอบว่าก็ต้องนคราสิเขาเป็นคนเลือกอุศนีกล่าวต่อว่าถ้าเป็นฉันเป็นคนที่รักนคราแล้วละก็ฉันจะทำให้เขาไม่สามารถได้เลือกใครหรือไม่ให้มีทางเลือกต้องทำให้เขานั้นต้องแต่งงานได้แต่กับตัวฉันแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นภาราตีถามขึ้นว่า เธอจะทำเช่นนั้นได้อย่างไรอุศนีตอบว่าต้องหาอุบายกำจัดสองสาวนี้เสียด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งภาราตีกล่าวว่าเธออย่าคิดอะไรแบบนั้นเลยนะอุศนีแบบนั้นเป็นวิธีดูจะไม่ยุติธรรมเอาเสียเลยอุศนีกล่าวว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีคำว่ายุติธรรมมา เกี่ยวข้องหรอกนะภาราติกล่าวว่าทำไมเราจะต้องแสวงหาความสำเร็จของตนโดยการทำลายผู้อื่นแบบนี้ไม่มีทางอื่นแล้วเลยหรืออุศนีกล่าวตอบว่าอาจจะมีแต่ก็เป็นไปได้ยากมากหากเธอยังมัวแต่ห่วงในเรื่องของคุณธรรมแล้วล่ะก็เรื่องนี้คงยากที่จะได้รับในสิ่งที่ต้องการภาราตีสายหน้าก่อนกล่าวว่า ถ้าไม่สมหวังในเรื่องนี้ฉันก็ไม่เป็นอะไรไม่เดือดร้อน เธอนั้นอย่าได้มายุให้ฉันต้องกระทำในสิ่งที่ไม่ดีเลยอุศนีกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นเธอจะมีความรักไปทำไมภาราตีเธอละทิ้งความรู้สึกเช่นนี้ไปเสียเลยไม่ดีกว่าหรือภาราตีกล่าว ตอบว่าความรักเป็นเรื่องของหัวใจอุศนีส่วนการคิดที่จะทำลายผู้อื่นเพียงเพื่อให้ตนเองสมหวังในความรักนั้นถือเป็นบาปคนผู้นั้นจะต้องชดใช้บาปกรรมอันนั้นในการต่อไปหลังจากที่อุศนีได้ฟังแล้วกลับหัวเราะและหัวเราะอยู่นานจนภาราตีอดรนทนไม่ไหวจะต้องเอ่ยถามขึ้นว่า เธอขบขันอันใดอย่างนั้นหรืออุศนีกล่าวตอบว่าน่าขำจริงความรักเป็นเรื่องของหัวใจไหนจะเรื่องบาปกรรมอีกภาราตีเธอเชื่อในเรื่องบาปกรรมด้วยอย่างนั้นหรือฉันว่าเรื่องบาปบุญคุณโทษนั้นเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อคิดกันไปเองเสียมากกว่ามันไม่มีอยู่จริง หรอกมนุษย์เราหากมีความปรารถนาต่อสิ่งใดเมื่อได้สิ่งนั้นมาก็มีความสุขความพอใจของเราแล้วเรื่องอื่นไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ความปรารถนาของเรานั้นสำเร็จแล้วต่างหากภาราตีถามกลับว่าแม้การกระทำนั้นจะต้องไปเบียดเบียนคนอื่นต้องกระทำผิดศีลธรรมเพียงเพื่อให้สมความปรารถนาเช่นนั้นหรืออุสนีกล่าวว่า เรื่องศีลธรรมนั้นมนุษย์เป็นผู้บัญญัติขึ้นมาไม่ใช่หรือเมื่อเป็นอย่างนี้ย่อมขึ้นอยู่กับกาลเทศะภาราตีกล่าวว่าเธอพูดอะไรฉันไม่เข้าใจไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไรอุสนีกล่าวว่าเมื่อเรื่องของศีลธรรม เรื่อง บาปกรรมมีคนบัญญัติขึ้นมาจะเป็นบาปหรือบุญหรือศีลธรรมอาจจะไม่ใช่สิ่งสากลเพราะเหตุนี้จากการกระทำเดียวกันคนบางกลุ่มหรือบางสถานที่อาจจะมองว่าดีในขณะที่คนบางกลุ่มหรือบางสถานที่อาจจะเห็นตรงกันข้ามกันก็ได้ โดยเห็นว่าเป็นสิ่งไม่สมควรเอาแน่เอานอนไม่ได้เมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมเราไม่กระทำตามแต่ความพึงพอใจของเรากันละแค่นี้ก็ถือว่าเป็นความสุขที่ไม่ต้องกังวลเรื่องใดๆอีกภาราตีกล่าวว่า ฉันฟังแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดีอุสนีแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามฉันไม่สามารถกระทำตามอย่างที่เธอแนะนำมาได้ฉันไม่ เคยได้รับการสอนสั่งแบบนี้ไม่ว่าอะไรจะเป็นความดีหรือความชั่วแต่ฉันถือเอาสามัญสำนึกของฉันเองและเอาเรื่องที่คนทั้งหลายนิยมยอมรับหรือไม่นิยมไม่ยอมรับมาเป็นเครื่องตัดสินใจก็พอเพราะฉะนั้นนอฉันไม่ปรารถนาแสวงหาความสุขความสมปรารถนาของตัวเองโดยการทำลายคนอื่นได้ฉันนั้นเกรงกลัวและละอายต่อบาปกรรมนอกจากนี้ฉันเองเกรงกลัวใจของฉันเองอุสนีถามกลับว่า กลัวใจของเธอเองหมายความว่าอย่างไรภาราตีตอบกลับว่าฉันหมายถึงฉันกลัวใจฉันจะระลึกถึงแต่กรรมชั่วเหล่านั้นโดยไม่สามารถลืมไปได้มันจะทรมานใจฉันฉันเคย ได้รับการสอนสั่งแบบนี้ไม่ว่าอะไรจะเป็นความดีหรือความชั่วแต่ฉันถือเอาสามัญสำนึกของฉันเองและเอาเรื่องที่คนทั้งหลายนิยมยอมรับหรือไม่นิยมไม่ยอมรับมาเป็นเครื่องตัดสินใจก็พอเพราะฉะนั้นนอฉันไม่ปรารถนาแสวงหาความสุขความสมปรารถนาของตัวเองโดยการทำลายคนอื่นได้ฉันนั้นเกรงกลัวและละอายต่อบาปกรรมนอกจากนี้ฉันเองเกรงกลัวใจของฉันเองอุสนีถามกลับว่า กลัวใจของเธอเองหมายความว่าอย่างไรภาราตีตอบกลับว่าฉันหมายถึงฉันกลัวใจฉันจะระลึกถึงแต่กรรมชั่วเหล่านั้นโดยไม่สามารถลืมไปได้มันจะทรมานใจฉันฉันเคย บอกตามตรงเลยว่ามนุษย์ในปัจจุบันเราควรที่จะห่างจากสภาพความเป็นสัตว์ป่าหรือคนป่าในยุคโบราณกันได้แล้วนะเช่นการที่จะต้องมาแย่งคู่ครองกันรบราฆ่ากันเอาชีวิตกันต้องเสียสละเลือดเนื้อกันหลายร้อยหลายพันพียงเพื่อที่จะให้ได้มาแค่ผู้หญิงหรือผู้ชายคนเดียวมันคุ้มกันแล้วหรือเราน่าจะรู้จักการใช้ชีวิตบนพื้นฐานความถูกต้องกันได้แล้วแม้เราอาจจะ ต้องเป็นฝ่ายทุกข์ทรมานหากไม่สมความปรารถนาในด้านความรักแต่ก็ไม่ควรที่จะยอมทำความผิดหรือทำตามแต่ใจของตัวเองจนเดินไปในทางที่ไม่ถูกต้องไม่สมควรกระทำเพื่อให้ตัวเองสมหวัง บนความทุกข์ทรมานของผู้อื่นฉันไม่อยากเป็นคนเช่นนั้นและฉันก็ไม่สามารถกระทำได้อย่างแน่นอนเอาละเราอย่ามาพูดกันเรื่องนี้อีกเลยเรากลับเข้าไปสนทนากับพวกเขาจะดีกว่านะอุสนีหลังจากพาราตีกล่าวจบก็จูงมือของอุสนีแล้วพาเดินกันไปร่วมวงสนทนาเช่นเดิม